เป็นน้องคนนึงเขาเป็นแฟนคลับ เขาอะแต่งเพลงมาให้หนู
อืม
เขาแต่งเองไม่ใช่คือเขาแต่งมาไม่คือไม่ได้เกี่ยวกับหนูหรอกแต่คือเขาแต่งมา แล้วเขาก็บอกว่า อยากจะให้หนูอะร้องเพลงนี้
อืม
แล้วเก่งมากเลยนะคือแต่งแบบเป็นเพลงจริง ไม่มีคอร์ดให้หนูไปบรรเลงเอง ชื่อเพลงเพื่อนเพื่อนสนิทที่ไม่สนิทใจ กับเพลงก็ไม่รู้สินะ
อืม
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ น่ารักมาก เดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อ่านได้
ขออนุญาตนะคะ
จ้า
อ่านได้ไม่มีอะไรอ่ะ
มันไม่มีลิขสิทธิ์นี่
เฮ้ยไม่ต้องยุ่งกับเขา
เด็กพี่เด็กพี่
เขาเป็นชุมพรนะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อผู้แต่งเพลงนี้นะคะ
ขอภาคกลางขอภาคกลาง
อ๋อ ขอภาคกลาง
เดี๋ยวไก่
เดี๋ยวไก่หนูหายไปไหนหมด เดี๋ยวไก่หนูก็ยังนะ
พี่
อ๋อ เดี๋ยวไก่หนูอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่สวัสดีค่ะ หนูคือผู้แต่งเพลงนี้นะคะ คือหนูเป็นแฟนคลับของพี่เนทค่ะ คือหนูชอบพี่เนทมากค่ะ หนูเพิ่งหัดแต่งเพลงเลย ก็เลยอยากให้พี่เนทเนี่ย
ขอดังอีกนิด
ก็อยากให้เพลงนี้ที่หนูแต่งให้พี่เนทร้องค่ะ หนูก็เลยอยากขอโอกาส ช่วยพิจารณาเพลงที่หนูแต่งด้วยนะคะ
สำเนียงพี่สีมาเลยอ่ะ
เนื้อเพลงอาจมีข้อบกพร่องบ้าง ช่วยกันกรองด้วย
อุ้ยเหมือนว่าพี่สีเลยอ่ะ
ถ้าเพลงนี้จะมีโอกาสได้นำไปให้พี่เนทร้องกันจริงๆ หนูจะมีความสุขมากเลยนี่ ได้โปรดพิจารณาด้วยนะคะ
เฮ้ย
รักเนทมากอยากให้
เนทเขาพี่สีเว้ย
พี่เนทร้องให้ฟังมากๆค่ะ จากเด็กเนทตลอดไป
เอ้ย
เดี๋ยวไก่น้องหายไปไหนเดี๋ยวไก่น้อง ดีใจนี่ส่งมาจากชุมพรเลยอ่ะ คือแบบ
ไหนเพลงอ่ะ
ไม่
ไม่ได้หนูแต่เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวไปคิดทำนองก่อน
อ๋อหนูไม่ใส่ทำนองกันใช่ไหม
อะไป ใส่ทำนองก่อนละกัน
ขอเร็วๆนิดนึงเพราะว่าเพลงดีอะไรอย่างเงี้ย
แบบต้องเป็นแรปไง
เออทำเป็นแรปนะแรปนะ
แต่หนูลองอ่านแล้วเมื่อกี้คือเนื้อหาแบบเฮ้ยโอเคนะ คือเขาแต่งเก่ง
ไก่อยู่เลย
นิ้วไก่อยู่ไหน
เดี๋ยวไก่
จอดรถอยู่หน้าเซเว่น
ไม่มีเงินบอก
โบโบ
มา